ตัวนี้จอห์นเดียร์เจ็ดสิบห้าแรงครับคุณลูกค้าจอห์นเดียร์เจ็ดสิบห้าแรงคันนี้สภาพค่อนข้างดีเลยนะครับคันหน้าเป็นตัวดาน่าแล้วครับเป็นตัวคันหน้ารุ่นใหม่นะครับ ดาน่าคันหน้ารุ่นใหม่ครับยางติดรถมาสี่เส้นนะครับคุณลูกค้า ยางติดรถมาสี่เส้นนะครับเป็นยี่ห้อ บี เค ที นะครับเป็นยี่ห้อ บี เค ที ครับ ยางหลังก็ประมาณนี้ครับดอกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้าก็เหมือนกันนะครับติดรถมาสี่เส้นนะครับเบาะมีซีดหน่อยนะครับ เบาะมีซีดหน่อยนะครับเครื่องเดิมนะครับเดิมอย่างนี้เลยไม่มีรอยแกะนะครับ เครื่องเดิมครับเกียร์เดิมครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับคุณลูกค้าฝาไฮไม่เคยเปิดนะครับ ฝาไฮไม่เคยเปิดนะครับ มีกระบอกช่วยยกด้วยนะครับคุณลูกค้านี่กระบอกช่วยยกนะครับ สำหรับปลูกอ้อยหรือใช้งานหนักๆนะครับที่ต้องการแรงเยอะๆนะครับตัวนี้มีกระบอกช่วยยกด้วยครับเสื้อเพลาด้านซ้ายไม่เคยรื้อครับน็อตไม่เคยคลายนะครับด้านขวาก็เหมือนกันฝาไฮยังไม่เคยเปิดนะครับ มาพร้อมผานสามของไคเฮงหลีนะครับคุณลูกค้า ผานสามไคเฮงหลีลูกค้าไปปลูกอ้อยนะครับไปล้มต่ออ้อยนะครับคันนี้เหมาะเลยนะครับ ปลูกอ้อยล้มต่ออ้อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ฝาไฮไม่เคยเปิดนะครับ ราคาขายนะครับคันนี้คุณลูกค้าดูไปด้วยก็แยกราคาไปด้วยดีกว่าเนาะบางทีก็ ราคาก็อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมตรวจเช็คให้นะครับตรวจเช็คให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับดูรวมๆให้ครับว่ารถต้องทำอะไรหรือเปล่าแต่ตามสายตาที่ผมดูก็ไม่ต้องทำอะไรครับรถใช้งานได้เลยนะครับคุณลูกค้าสภาพก็ประมาณนี้เลยนะครับ คันหน้าก็แห้งๆเดิมๆนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ ห้าแสน หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครมองหาจอห์นเดียร์เจ็ดสิบห้าแรง ไว้ใช้ปลูกอ้อยนะครับไว้ลากอ้อยนะครับ คันนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ บริการจัดส่งให้ให้ลูกค้าฟรีด้วยนะครับคุณลูกค้าบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าฟรีด้วยนะครับไม่ได้เสียตังค์เพิ่มนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ สนใจก็โทรเข้ามานะครับคุณลูกค้าจอห์นเดียร์เจ็ดสิบห้าแรงครับตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วครับ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี นะครับ สนใจก็โทรด่วนๆเลยนะครับมีคันเดียวนะครับคุณลูกค้าสำหรับตัวเจ็ดสิบห้าแรงแล้วก็จะมีเก้าสิบแรงอีกคันนึงนะครับ เก้าสิบแรงก็อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นะครับราคาปรับลดได้เหมือนกันนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ